ตอนนี้ 6:30นะคะ เดี๋ยวจะพาออกนอกบ้าน หิมะตกค่ะ ตกจริงๆด้วย เดี๋ยวไปดูกัน โอ้ ขาวโพลนเลยค่ะ นี่ มาแล้วค่ะ นี่หิมะตกเต็มเลยนะคะ ตอนนี้สวนฝั่งซ้ายมือขวามือขาวโพลนไปด้วยหิมะนะคะ ตอนนี้ที่บ้านก็ประมาณ 6:40นะคะ ยังไม่ถึง1ทุ่มนะคะ ลมแรงมากแล้วก็มีหิมะตกนะคะ คืนนี้น่าจะตกทั้งคืนนะคะ ก็มีเบาบ้างแรงบ้าง ก็ดูซิว่า จะท่วมแถวนี้ไหม <laughs> อยากให้ท่วมนะคะเนี่ย มันยังว่างอยู่เลยตรงกลางเนี่ย ต้นปีหิมะเขาเรียกอะไรนะ ปีแรกเหรอ ปีแรกครั้งแรกหิมะนะคะ ที่บ้านไม่ค่อยตกนะคะ จังหวัดอื่นเขตอื่นน่ะเยอะ อำเภอใกล้ๆกันนี่เยอะนะคะ น้องสาวอยู่อีกหนึ่งอำเภอนี่ก็ตกเยอะ บ้านเขาจะตกเยอะกว่าอำเภอที่หนูอยู่ นี่ค่ะ หิมะในสวนกุหลาบนะคะ ดึกๆน่าจะเยอะกว่านี้นะคะ อันนี้แค่ยังไม่ถึงชั่วโมงได้นะคะ มันตกเนี่ย แต่ลมแรงมากนะคะ ลมแรงมาก ลมแรงแล้วก็หนาวเย็น นี่ค่ะ แต่ว่าถนนยังไม่เป็นหิมะนะคะ รถวิ่งมันก็เลยแฉะ เมื่อกี้อยู่ในบ้านได้อาบน้ำอยู่เสียงลมแรงมากแล้วก็เหมือนได้ยินเสียงแบบถนนวิ่งแบบแฉะๆนะคะ เปิดผ้าม่านออกมาดู โอ้โห หิมะตกแล้ว นี่ค่ะ สวนกุหลาบนะคะ โอ้ย ลมสุดยอดเลยนะคะเนี่ย ดูสิคะ ได้ยินเสียงไหมคะ ลมแรงจริง โอ้ย ไม่ไหวละ เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนค่ะ วันที่ 24 นะคะ นี่ มาหิมะ โอ้ย ตื่นเต้นค่ะ <laughs> นานๆจะเจอทีตื่นเต้นนะคะ นี่เห็นไหม หิมะค่ะ เข้าบ้านแล้วนะคะ หนาวเย็น สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่นอกบ้านนะคะ ตอนนี้4 ทุ่มค่ะ ออกมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้หิมะก็ยังตกปล่อยๆอยู่นะคะ แต่ไม่เยอะ แต่ว่าในสวนก็ยังพอมีอยู่ค่ะ 4 ทุ่มนะคะ 4 ทุ่ม <laughs> เขาคงคิดว่าหนูเป็นบ้าอะไรหรือเปล่าออกมาข้างนอกเนี่ยค่ะ หิมะตกอยู่นะคะเนี่ยปล่อยๆ มีลมแรงเป็นบางครั้งนะคะ แต่ลมนี่แบบแรงมากเลยอะ แฟนจนต้องปิดแบบชัตเตอร์หน้าต่างนะคะ นี่ค่ะ รอบๆ หิมะค่ะ หิมะ หิมะตกถนนขาวแล้วนะคะ ถ้าตกแบบนี้ถึงเช้าก็คงจะสวยนะคะ หิมะตกแล้วค่ะ กุลนะคะ กุหลาบบ้านกุลค่ะ ออกมานอกบ้านอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ <laughs> ดึกดึกค่ำคืนค่ะ เขาคงคิดว่าหนูเป็นบ้าอะไรหรือเปล่า 4 ทุ่มนะคะ ตอนนี้ 4 ทุ่มที่ญี่ปุ่นนะคะ หิมะตกอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังตก แต่ว่าไม่แรงมากนะคะ ตกอยู่ปล่อยๆ ถ้าตกแบบนี้ก็คงจะสวยนะคะ นี่ค่ะ ขาวค่ะ นี่ 4 ทุ่มนะคะ ตอนนี้ลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แล้วค่ะ เมื่อตอนเย็นๆเนี่ย โอ้โห แบบลมแรงมากเลยอะ ลมสุดยอดเลยนะคะ นี่ค่ะ สวนที่บ้านนะคะ ถนนก็มันไม่มีรถวิ่งนั่นนะคะ มันก็เลยขาวโพลนไปแล้ว นี่ค่ะ สวนของเราวันนี้ ถ้าตกทั้งวันทั้งคืนนะ ตกเยอะกว่านี้หน่อยนะคะ ตอนเช้ามาก็คงจะเหลือให้ดู นี่ค่ะ กล้องถือว่าสวยนะคะเนี่ย หนูใช้กล้องโทรศัพท์มือถือของ iPhone ถ่ายนะคะ สวยอยู่ค่ะ นึกว่าจะมืด ไม่มืดนะคะ นี่ ไม่มืด ไม่มืด ต้นกุหลาบก็อยู่ในหิมะ หิมะหรือยูกิเนี่ยแหละค่ะ โอ้ยตื่นเต้นนะคะ หนูตื่นเต้น กลางวันมันไม่ตกอ่ะ มันตกกลางคืนน่ะ ก็เลยได้ถ่ายกลางคืนนะคะ นี่อยากให้เห็น กลัวเช้ามามันจะไม่เหลือ มันจะละลายไม่ใช่อะไรหรอก มาดูข้างนอกถนนนะคะ นี่ถนน หนูใส่รองเท้าไอ้นี่ออกมานะ รองเท้าบูท นี่ค่ะ ถนน ถนนนะคะ มีรถวิ่งออกมา เขาคงคิดว่า ผู้หญิงคนนี้ทำอะไรอยู่ <laughs> เรามาถ่ายหิมะค่ะ นี่ค่ะ ถนนนะคะ ถนนก็เป็นขาวๆแบบนี้แหละค่ะ ในหมู่บ้านรถมันไม่ค่อยเยอะนะคะ มันไม่เหมือนถนนเส้นใหญ่ นี่ค่ะ ด้านนอกสวนของเรานะคะ ดูไกลๆกัน เป็นคนไทยหรือต่างชาตินะ ส่วนมากถ้าเห็นหิมะนี่แบบจะตื่นเต้นเลยนะคะ แต่ญี่ปุ่นเขาไม่ค่อยตื่นเต้นหรอกค่ะ ถ้าตกเยอะเขาบอกว่าไปมาลำบาก ต้องเปลี่ยนล้อรถอะไรอย่างเงี้ย ถ่ายรูปบ้านสักหน่อยนึงนะคะ แวบๆ นะ มันยังตกอยู่นะคะ หิมะตกค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 4 องศานะคะ แล้วก็จะลงเรื่อยๆประมาณ 5 องศา รถสามีก็มีหิมะเกาะนิดหน่อยนะคะ ลานจอดรถในกระถาง สวนของเรา เป็นหิมะแรกของปีเลยนะคะ หิมะแรกของปี ปกติจะตกน้อยค่ะที่บ้าน ตกไม่ค่อยเยอะหรอกค่ะ อันนี้ถือว่าหิมะแรกของปี ต้นกุหลาบไม่เป็นอะไรนะคะ อยู่ได้สบายค่ะ ไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่เดือดร้อนค่ะ มีแต่เรานี่แหละ <laughs> ไปค่ะ ในกระถางนะคะ เมื่อตอนเย็น6 โมงกว่าๆมารอบหนึ่งนี่มารอบที่2แล้วนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ลงเลยแล้วค่อยนอน บอกแฟนวันนี้บอกฉันจะไม่นอนนะ ฉันจะเฝ้าอะไรบอกฉันเฝ้าหิมะบอก ฉันอยากเห็นหิมะสวยๆ ฉันจะออกไปถ่ายหิมะให้เพื่อนๆพี่ๆเขาดู เขาบอกเออตามสบายว่ะ <laughs> นี่ค่ะ เฝ้าหิมะ ธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติสร้างสรรค์ค่ะ ไปดูโซนนู้นต่อค่ะ เดินไปให้รอบบ้านแล้วค่อยเข้าบ้านแล้วก็ นี่ค่ะ ประมาณนี้สวน มาการเร็ตนะคะ มาการเร็ตแถวนี้ มาการเร็ต มาการเร็ตไม่เป็นไรค่ะ ชอบทนได้อยู่แล้ว ก็ยังสวยอยู่นะคะ นี่ ไปค่ะ หนูจะเข้าบ้านแล้วนะคะ วันนี้ก็ต้องราตรีสวัสดิ์หลับฝันดี โอยาสุมีทุกคนนะคะ ด้วยหิมะเนี่ย รอยเท้าของหนู <laughs> ก็อยากให้ตกเยอะๆค่ะ คืนนี้ ตื่นเช้ามานะ 7-8 โมง ถ้ามันยังเหลืออยู่ก็คงสวย จะได้มาถ่ายให้ดูใหม่นะคะ นะ วันนี้เอาแค่นี้พอ ชอบค่ะ ชอบ ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากเลยค่ะ นะ สวยอ่ะ สวยอ่ะ ชอบ โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ โอยาซึมิฝันดี ฝากติดตามกุหลาบบ้านกุลด้วยนะคะ ตอนนี้หิมะก็กำลังตกอยู่ค่ะ ไปแล้วค่ะ หนูเปิดไฟทั่วบ้านเลย เดี๋ยวไปปิดไฟ